ศาลจังหวัดสงขลาพิพากษาจำคุกเครือข่ายญาตินักการเมืองท้องถิ่นโดยไม่รอลงอาญากรณีบุกรุกโบราณสถานเขาน้อยอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาครับ กรณีสำนักศิลปากรที่ สิบเอ็ด สงขลาเข้าแจ้งความกลุ่มผู้มีอิทธิพลบุกรุกโบราณสถานเขาแดงและเขาน้อยอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยแบ่งออกเป็น สาม คดีรวม สิบสอง จุด ล่าสุดศาลจังหวัดสงขลาอ่านคำพิพากษาคดีที่ แปดสิบเอ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้จำคุกจำเลยทั้งสองคนโดยนายปอนเลิศเฉลิมวงศ์พนักงานขับรถแบ็คโฮศาลสั่งจำคุกหนึ่งปีสี่เดือนโดยไม่รอลงอาญาส่วนนางสาวจันทิมาจันสว่างลูกสาวอดีตนายกเทศมนตรีเมืองสิงหานครศาลสั่งจำคุกสองปีโดยไม่รอลงอาญา การอ่านคำพิพากษาครั้งนี้นายณัฐนรันหรือเจนางณัฐนรันหรือเจอ้อยพี่สาวของนายเดชอิดขาวทองสสเขตห้าสงขลาและนายชาญชยาหรือนายกแป๊กอดีตนายกเทศมนตรีเมืองสิงหานครก็ได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาในคดีของบุตรสาวด้วยซึ่งทั้งเจ๊อ้อยและนายกแป๊กเองก็เป็นจำเลยในคดีที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บุกรุกโบราณสถานเขาน้อยโดยมีการขุดดินลูกรังออกไปขายจนกลายเป็นหลุมลึกทำให้เจดีย์เขาน้อยอายุ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเสี่ยงทรุดตัวลงมาซึ่งคดีนี้อยู่ในกระบวนการศาลโดยมีการนัดสืบพยานฝ่ายโจทก์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาครับ